ธงคำตอบ เนติบัณฑิตไทย ภาค 1 สมัยที่ 39 ประจำปีการศึกษา 2529 ขาอาญา ข้อ 6 คำถาม นายชิด นายชุบ กับพวกรวม 8 คน นัดหมายกันไปชุมนุมประท้วง เพื่อทำลายโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยนายชุบขับรถอีกคันหนึ่งตามหลังรถนายชิดกับพวกไป ระหว่างทาง นายชุบแวะไปที่สถานีบริการน้ำมันของนายชอบ ขอน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อเอาไปเผาโรงแรมดังกล่าวนั้น นายชอบทราบความประสงค์แล้ว จึงเอาน้ำมันเบนซินใส่ถังให้นายชุบไป 5 ลิตร ขณะที่นายชิดกับพวกกำลังประท้วงก่อความวุ่นวายกันอยู่นั้น นายชุบได้ยกถังน้ำมันลงจากรถ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปห้ามปรามระงับเหตุ นายชิด นายชุบ กับพวกเห็นท่าไม่ดี จึงขับรถหลบหนีไป ให้วินิจฉัยว่า นายชิด นายชุบ และนายชอบกับพวกมีความผิดฐานใดหรือไม่ ธงคำตอบ นายชิด นายชุบ กับพวกรวม 8 คน มีความผิดฐานเป็นซ่องโจร ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 210 การที่นายชุบไปขอน้ำมันเชื้อเพลิงจากนายชอบเพื่อเอาไปเผาโรงแรม และเอาถังน้ำมันลงจากรถแล้ว แต่ยังไม่ทันได้เผา โดยตำรวจไประงับเหตุเสียก่อน นายชุบจึงมีความผิดฐานตระเตรียมการเพื่อกระทำการวางเพลิงตามมาตรา 219 ประกอบด้วยมาตรา 218 นายชอบทราบความประสงค์ของนายชุบว่าจะเอาน้ำมันเชื้อเพลิงไปเผาโรงแรม ได้ให้น้ำมันเบนซินไป 5 ลิตร นายชอบมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนตามมาตรา 219 218 ประกอบด้วยมาตรา 86 ส่วนนายชิดกับพวกไม่ปรากฏว่าได้รู้เห็นในการที่นายชุบเอาน้ำมันเชื้อเพลิงจะไปเผาโรงแรม นายชิดกับพวกจึงไม่ต้องรับผิดในฐานความผิดนี้ด้วย